สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านคะวันนี้แก้วนะคะมาที่ฝายน้ำนะคะ แล้วก็มาหาหน่อไม้นะคะจะเอาแกงหน่อไม้ค่ะ ทุกคน โอ้โหกว่าจะได้หน่อไม้นะคะ เหนื่อยค่ะ อืม แล้วก็งวดที่แล้วเป็นไงบ้างคะ มีใครถูกหวยบ้างไหม แก้วจะขอโทษเด้อบิลสุดท้ายที่อาจารย์ส่งให้รอบสุดท้ายสิบเอ็ดโมงนะคะแก้วเก่าลง YouTube ประท่านนะคะเพิ่นก็ให้มานะคะ แก้วก็ได้โต๊ดนะคะ ได้โต๊ดบ่ได้หลายดอกค่ะนิดหน่อย ได้เจ็ดได้เจ็ดแปดศูนย์จ้ะ <laughs> นิดหน่อยค่ะ แก้วซื้อน้อยนะคะ ซื้อน้อยกับพ่อได้โต๊ดอยู่ค่ะก็โอเคอยู่บัดนี้อ่าคิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนนะคะ แล้วก็ตอนนี้แก้วมาหาหน่อไม้ค่ะทุกคน แล้วแก้วก็มีความฝันอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็คือว่ามื้อนั้นฝันว่าไปล้างแทงน้ำนะคะ ทุกคนไปล้างแทงน้ำเสร็จแล้วบัดนี้ปลาซ่อนเด้ปลาคอเฮานี่ล่ะเฮาเสียบสายน้ำไปในรูเฮาจะไปล้างแทงน้ำมันกลับไปทะลุออกอีกด้านหนึ่งนะคะปลาปลาคอใหญ่มันก็ลงมานะคะ ตัวหนึ่งเสร็จแล้วอันพ่อหนูนะคะ แต่ว่าพ่อพ่อเพิ่นไปแล้วเนาะพ่อเพิ่นบ่ได้อยู่นำเฮาแล้วบัดเนี้ยปลาคอนะคะปลาคอน่ะมันออกมาตัวหนึ่งพ่อเพิ่นก็เอาแหวานเลยจ้ะเอาแหวานปลาอืมวานตรงพื้นเลยจ้ะบ่แม่นในน้ำเด้อจ้ะนั่นล่ะแก้วก็มักมักนะคะแปดหนึ่งแปดศูนย์เนาะแก้วก็มักมักคือแก้วบ่จ้ะ <laughs> ถ้ามักคือแก้วก็ติดตามแล้วคือว่ากะอันเป็นแนวทางเลยเด้อค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แก้วนำโชคในเด้อค่ะน้องใหม่เด้อค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวนำในเด้อจ้า สวัสดีค่ะนะคะก็อยู่หน้าลุงนะคะ ลุงผึ่งลุงผึ่งค่ะกำลังเลี้ยงวัวเพิ่นอยู่ บรรยากาศดีค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยโล่งๆโล่งไฟตานะคะ แกกับหัวตะมาหน้าลุงน่ะ เสียมากอีกสละได้แล้วหมดขวาเยี่ยมเลย หน่อมาพี่ยา เอาไปแกงวันเนี้ย